น่าใช่แฟนคลับผมเมื่อกี้เดินทักเลย
ห้องนู้นจะเป็นสัมมนาค่ะอาจจะอาจจะยัง
อ่า อาจจะเห็นอากงอาม่าครับ
เออโอ้
สวัสดีครับทุกคน สวัสดีฮะสวัสดีฮะสวัสดีฮะนี่เราไม่ได้มาเจอกันแบบในห้องแอร์แล้ว
สวัสดีครับ
ในห้องแอร์ละ
ในห้องแอร์ดังไหมเนี่ยได้ยินไหมครับ
เออ หรือเอาอันนี้ไหม
ได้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 ยินใช่ไหมครับ โอเคครับ
ฮัลโหลอันนี้ดังกว่า พี่คินพูดเบา
ฮัลโหลครับฮัลโหลไหนไหนโอเคสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดี
อ่ะได้ยินดังกว่า
สวัสดีครับ
ครับเราได้มาเจอกันในห้องแอร์แล้ว
อ่าพี่
เย้
เอ้ย
คิน happy happy
นี่แต่งหน้าตีห้า
จริงปะเนี่ย
ฮะ แต่งหน้าตีห้า
แต่งตั้งแต่วันที่เก้ายังไม่ได้ลบ
โอ้เออโอเค
ยังไม่ได้ลบเลย
ได้มาเจอทุกคน
อ่า
อ๋อ ขาดไปอย่างเดียวขาดเม็ดเหงื่อ
โอ้
เออ
ก็มีอยู่ที่จริงขนาดในห้องแอร์ สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีขอบคุณทุกคนมากนะครับ
สวัสดีครับ
อ่า ค่ะชื่ออะไรคะแนะนำตัวยังคะ
สวัสดีครับผมคินนะครับเป็นน้องใหม่ของ จี เอ็ม ที วี ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
อืม น้องใหม่ จี เอ็ม ที วี เหรอคะ
เป็นน้องใหม่ จี เอ็ม ที วี ครับ
อ๋อแล้วจะมีผลงานไหมคะ
วันนี้เราทำงานอะไรบ้างนะครับ
อ่า
งานเรามีอะไรบ้างนะครับวันนี้
อะไรครับวันนี้มีอะไรบ้างเหรอคะ
วันนี้มีอะไรบ้างครับ
เอ้าวันนี้เราแบบมาแกรดอยู่ไงก็แบบเอ้ยเรียนจบอะไรที่ไหนอะไรยังไง
หล่อเนาะ หล่อไหม
อ่าเออ
หล่อไหม
หล่อไหม
อันนี้ถามใคร
ทุกคนก็พูดแบบนั้นแหละ เราเล่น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 
อ่ะเรียนจบจากที่ไหนคะ
ครับผมก็จบเรียบร้อยแล้วนะครับจากที่มอเกษตรนะครับสำหรับใครที่อยากจะเรียนอีกใบก็ไปลงเรียนได้ครับคณะผมเศรษฐศาสตร์ อี อี เอ นะครับ
อืม
เผื่อใครอยากเรียนอีกใบไงหรือใครอยากมาเรียนโทด้วยกันก็ได้
พี่คินเรียนโทอยู่เหรอคะ
ใช่ครับตอนนี้เรียนโทอยู่ที่มอเกษตรครับผมที่เดิมเลยครับเศรษฐศาสตร์เหมือนเดิมครับ
ครับผมใกล้จะจบหรือยังครับ
ใกล้จะจบเทอมหนึ่งแล้วครับ เพิ่งไปสอบมาเมื่อเช้า
เมื่อเช้านี้เลยเหรอ
ใช่ไปสอบมาเมื่อเช้าเลยครับ
อ่า
ทำได้ไหม
อะไรนะครับ
ทำได้ไหม
ได้ทำนะครับผม
ก็คือได้ทำนะคะเขาบอก
ได้ทำทำได้ทำได้ทำได้
อ่ามันสบายอยู่แล้วป่ะหรือว่ายังไง
ก็ได้อยู่
ได้อยู่
ได้อยู่
อืมก็รออีกใบหนึ่งเนาะปริญญาโท
เดี๋ยวจำหน้าทุกคนไว้นะปริญญาโทอีกใบ
อ่าอีกใบเลยนะ
เมื่อไหร่
จำหน้าด้วยทุกคนไว้ทำไม
ว่าจะเกิดขึ้นไหมอยู่ที่ผม
อ่า
อ่าอันนี้ต้องรอดู ใบหนึ่งอีกใบหนึ่ง
ไงคะชีวิตมหาลัยที่ผ่านมาทั้งเป็นยังไงบ้าง
ชีวิตมหาลัยเหรอครับ
ใช่สี่ปีสี่ปีหรือเปล่าครับพี่คิน
สี่ปีโควิดก็ปาไปสองนะครับก็เรียนออนไลน์
อ่า
เรียนออนไลน์ แล้วก็ แล้วก็ได้เข้ามอครับจริงๆผมไม่ได้มีเหมือนคนอื่นเยอะเพราะไม่ค่อยได้รับน้องนะครับแต่ช่วงนั้นก็ทำงาน
ครับผม
ทำงานด้วยครับ
อ่าทำงานด้วยอะไรด้วย
ใช่
โอเค มีอะไรอยากเล่าเพิ่มเติมไหมคะชีวิตในมหาลัย
มีอะไรอยากรู้ไหมครับผม
มีใครอยากรู้อะไรไหมคะ สามารถถามได้นะคะช่วงนี้ยกมือได้ถามได้พี่คินจะได้ตอบให้ทุกคำถาม
ใช่ตอบไม่ตอบอีกทีหนึ่ง
อีกเรื่องหนึ่ง
อีกเรื่องหนึ่ง
อ่า
แล้วไม่อยากรู้จริงเหรอ ไม่มีไม่มีใครอยากรู้เลย
อ่ะจบไปแล้วอยากทำอะไรบ้างคะหลังจากนี้อ่ะมีเรียนต่อและอย่างแรกเลย
จบ จบ จบไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เออเป็นนักแสดงนักร้องเป็นทุกอย่างเลยครับผม
นักแสดงนักร้อง เป็นนักแสดงนักร้องและมีอะไรอีกไหมคะ
เอ่ออายุอายุอะไรนะอายุน้อยร้อยอาชีพ
ร้อยอาชีพ
อายุน้อยร้อยอาชีพ
ยังเป็นนักกีฬาอยู่ไหมคะ
เป็นนักกีฬาอยู่นะครับผมนี่ก็บางคนก็ จำหน้าได้มาเชียร์ที่ลานอยู่
อ่า
นี่แล้วเดี๋ยวลองดูว่าปลายปีนี้เดี๋ยวเราเขาประกาศชื่อครับว่ายังไงก็รอดูผลเผื่อได้มาเชียร์ฮอกกี้กันอีกรอบนึงครับ
อืมรอบนี้แข่งอะไรครับ
แข่งฮอกกี้ครับ
อ่าแข่งขันลีกไหนอะไรยังไง
อ๋อ
อภิปรายไปพอสังเขป
อภิปรายเหรอครับจะแข่งซีเกมครับผมตอนนี้ก็อยู่ในช่วงคัดตัวครับยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม
อ่า ครับ
แล้วก็ เอ่อมีซาลิมปิก
สตาร์ลิมปิก
ซาลิมปิกซาลิมปิกซาลิมปิกก็ เอ่อคินเล่นบาสนะครับ
อ่าเชียร์บาส
เชียร์บาสแต่ว่า อาจจะขึ้นสนิมนิดนึงเพราะว่า ไม่มีเวลาซ้อมเลย
อืม
<laughs> ฉะนั้นก็จะเป็นไงก็รอดูครับผม
อ่าก็มีกีฬาเป็นบาสเนาะที่จะมีไปแข่งเพิ่มเติม
ใช่ ครับผม
แล้วไปแข่งกับใครมีอะไรยังไงบ้างหรือยัง
ยังไม่ทราบเลยครับผม
ยังไม่ทราบหรืออ่ายังพูดไม่ได้
<laughs> ยังไม่ทราบแล้วกันครับ
แล้วเรามีเพื่อนบ้างหรือยังเนี่ย
<laughs> มีมีแล้วครับผมมีครับ
มีใครบ้างอ่ะไหนๆขอ exam หน่อยบางคนเขาอยากรู้หรือว่า
มันก็มีเยอะเลยมีเยอะเลย
เช่นเช่นอาทิเช่น
โอ้ยหลายคนเลยครับผม
อ่าโอเคนักแสดง จี เอ็ม เอ็ม มีแค่ไม่กี่คนเนาะ
ก็หลายร้อยอยู่ครับ
อ่า
ใช่หลายร้อยอยู่หลายร้อยอยู่
อ่ะรอดูแล้วกันนะ
รอดูแล้วกันนะว่าผมมีใครเป็นเพื่อนครับ
อ่าเพื่อน เป็นเพื่อนเหรอคะอ๋อโอเค
ครับผม
พอดีว่าแบบในสังกัดนี้ชอบเห็นว่าแบบไม่ใช่คำว่าเพื่อนใช้คำว่า partner อะไรอย่างนี้ อ๋อพอดีอาจจะชินแบบนั้นอะไรอย่างนี้
อาจจะต้องรอดูแล้วกันนะครับ
อาจจะต้องรอดูเหรอคะ
อาจจะต้องรอดูครับผมอยากรู้เหมือนกันครับ
มีคนกระซิบมีคนกระซิบแบบเออแบบนู่นนี่นั่นเดี๋ยวแบบช่วงแบบท้ายปีอย่างเงี้ยของสังกัดเนี้ยเขาจะชอบปล่อยแบบไลน์อง
ครับ
line up อะไรอย่างเงี้ยเออบางคนเขาก็แบบเอ้ยรอบนี้จะมีพี่คินไปงานไหมอะไรยังไงเขาจะได้แบบเตรียมลงทะเบียนไปอะไรอย่างนี้
อืม ยังไม่รู้เลยนะครับว่าเมื่อไหร่
เอาเหรอ อ่ะยังไม่รู้เลยเหรอคะยังไม่ทราบเหรอคะ
<laughs> ยังไม่ทราบเลยครับ
โอเคเดี๋ยวเอา coming soon แล้วกัน
Coming soon ครับรอติดตามรอติดตาม
เออ เราติดตามแล้วกันเนาะโอเค
ครับ
อ่ะมีใครก่อนใช่ไหมคะ